ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับเพิ่นก็ได้ชื่นชมความงามของปราสาทสายรุ้งพระธาตุศรีบึงบูรนะครับอันเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษครับ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เข้ากราบพระศรีอริยเมตไตรและเยี่ยมชมปราสาทสายรุ้งหรือพระธาตุศรีบึงบูรภายในวัดศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายธุรกิจภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับ จังหวัดศรีสะเกษนับว่ามีความหลากหลายของชาติพันธุ์ชนเผ่าต่างๆได้แก่ลาวเขมรกุยและเย่อจนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสี่เผ่าที่มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีการดำเนินชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีการแต่งกายอาหารการกินที่หลากหลายและก็แตกต่างกันแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนพร้อมความรักความสามัคคี วัดศรีบึงบูรก็ถือเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอบึงบูรภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์ที่สองของประเทศไทยมีความงดงามของสถาปัตยกรรมและวัดแห่งนี้มีธรรมชาติรอบด้านสวยงาม ขณะที่ปราสาทสายรุ่งหรือพระธาตุศรีบึงบูรเป็นสถานที่ประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นสถานที่ที่มีความงดงามและมีความศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งวัดศรีบึงบูรแห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์ก็คือหลวงปู่ศรีจันทโรขออภัยครับหลวงปู่ศรีจันทสาโรซึ่งเป็นที่เคารพของคนในจังหวัดศรีสะเกษและต่างจังหวัด ด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ประกอบกับความงดงามของวัดศรีบึงบูรจึงต้องมีการนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดสู่การท่องเที่ยวเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจพร้อมการสร้างงานสร้างรายได้กับชุมชนและกระจายรายได้ให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษต่อไปครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามนะครับ ผู้ใดที่ยังไม่เคยไปเที่ยว
ค่ะ
นะครับก็ล่องไปแวะเบิ่งครับไปกราบพระนะครับทางอำเภอบึงบูรนะครับนอกจากจะได้ความเป็นสิริมงคลนะครับก็ยังได้ภาพที่สวยๆออกมาฝากมาตอนกันนะครับ